พอแล้ว ไม่จับ ไม่จับเหมียว โน่โน่ ให้ปลา ให้ปลา มองปลา ไม่จับเหมียว ไม่จับเหมียว ไม่ให้เหมียวแล้ว พอแล้ว ไม่ให้เหมียวแล้ว ให้ปลา ให้ปลา
พ่อหน่อย
ให้ปลา จ้ะ ตัวเองให้ปลา ให้ปลา โยนเลย โยนให้ปลา โอเค แบบนั้นแหละ ไม่จับนะ ไม่จับ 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 โอ้ย ปลามารอเยอะแยะเลยอ่ะ
เยอะ
เอาปลามารอ ไม่จับเหมียวนะ ให้อาหารปลาค่ะ ป้าบอกว่าให้นั่งลง ไม่ได้ลุก เป๊ะเลย เป๊ะเลย โอเค
พอแล้วพอแล้วพอพอ
เดี๋ยวเหมียวกัดมือนะ ไม่เอาเนี่ย โน่ ให้ปลาค่ะคุณ
No.
ให้ปลาค่ะคุณ อย่าลุกนะ อย่าลุกนะ นั่งอย่างเดียวนะ
อืมขึ้นเละอ้าวขึ้นเละแม่มีจังเลย
จ้ะ เหมียวเจ็บขา
แม่เมีย
จ้ะ เหมียวเจ็บขา
แม่เมียจะขายจังเลยอ่ะแม่เมียตรงเมียเดียตรงไหนอ่ะ
ใช่ เหมียว เหมียวเจ็บขาไง
อ้าว อ้าวเมีย
พอพอพอ ไม่ให้นกนะ ให้ปลาอย่างเดียวเท่านั้น
อ้าวยกกินไปยกลงหน่อย ไปพอแล้ว อืม มันดีจัง
ไม่ลง ป้าบอกว่าห้ามลง ขึ้นมา เป๊ะเท่านั้น เป๊ะเท่านั้น ห้ามลง เป๊ะอยู่ตรงที่เดียวเท่านั้น แน่ ห้ามนะ โอเค แค่นี้แหละ เห็นไหม ก็ถึงปลานะ
ได้ได้
อ่า รีบให้ปลา เดี๋ยวนกมาแย่งหมดนะ
อ่า
อืม
บาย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 
ไม่ให้ไม่ให้ ให้ปลาอย่างเดียว ให้ปลาอย่างเดียว
จับ จบ ดา
อ้าว โยนให้ปลาสิคุณ โอ้โห โยนทีละเม็ดเลยเหรอ เอาทั้งทัพพีดิ อ่านั่นไงปลามารอแล้วอ่ะปลาอ้าปากรอแล้วอ่ะ
อยากกิน ที่มาไปฮะ ไป
no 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 ไม่ต้องไม่ต้องมองในนี่นี่ให้ไปเนี่ย
โยโย่
เออเดี๋ยวก็โดนจิกหลังหรอก อ่านั่นไงให้อาหารปลาดิคุณ โยนให้ปลาค่ะถือไว้ทำไม เออนั่นแหละ
โอ๊ย
เออ
แย่งกัน
โอ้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  โอ้โอ้ เรือเรือใหญ่มาไง เรือไปเริ่มเทิมมาไง แน่แน่อย่ามาแย่งของหยงนะ อย่ามาแย่งของหยงนะ
เฮ้ย
มาแย่งของหยงนะ
เฮ้ยเฮ้ยไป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 อยู่โอ้ย
ไม่ต้องลงไปปลาบอกห้ามลงไปอ่ะเป๊ะตรงนี้แหละโอเคอ่ะ ให้ปลาเลย
โอ้ย อีโอ้ย
อ้าวนั่นแหละโอ้อ่ะปลารออ่ะโยนให้ปลาเลย โอ้เก่งเก่งเก่ง